ส่วนเรื่องของการไล่ล่านายชาวลิตทองด้วงหรือว่าแป้งนาโหนดนะคะวันนี้ถือว่าเป็นปฏิบัติการไล่ล่าวันที่ห้าแล้วค่ะจุดที่กำลังค้นหาคือเทือกเขาบรรทัดเป็นรอยต่อสามจังหวัดตรังพัทลุงและสตูลดูเหมือนว่าจะมีสัญญาณที่ดีนะคะหลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเตรียมลงพื้นที่แล้วก็แย้มออกมาว่าน่าจะมีข่าวดีและหวังว่าจะเป็นการจับเป็นด้วย
ครับซึ่งทีมข่าว ThaiPBS นะครับไปติดตามภารกิจการเดินทางขึ้นเทือกเขาบรรทัดที่ต้องใช้เวลาเดินเท้าเข้าป่านะครับมีการฝ่ากระแสน้ำนานถึงสี่ชั่วโมงจนกระทั่งได้ภาพเป็นเพิงพักชั่วคราวของนายชวลิตนะครับแล้วก็ภาพอาวุธปืนที่ถูกทิ้งเอาไว้ครับหลังจากที่ปะทะกับทางเจ้าหน้าที่ครับ เพิงพักที่ใช้ผ้ายาวคลุมขนาด สี่คูณหก เมตรนะครับเพื่อที่จะกั้นฝนและน้ำค้างมีเปลใช้เป็นที่นอนแล้วก็มีอุปกรณ์ยังชีพนะครับมีปืน เอ็ม สิบหก และปืนลูกซองถูกทิ้งไว้ครับเป็นจุดที่นายชวลิตทองด้วงหรือว่าแป้งนาโหนดใช้เป็นที่พักชั่วคราวขณะที่หลบซ่อนตัวครับจนกระทั่งเกิดการปะทะกับเจ้าหน้าที่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ
จุดนี้เจ้าหน้าที่ต้องเดินทางจากอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงเพื่อขึ้นไปบนยอดเขาบรรทัดใช้เวลาการเดินเท้านานกว่าสี่ชั่วโมงค่ะฝ่ากระแสน้ำหลาก จนไปถึงพื้นที่แห่งนี้เจ้าหน้าที่ก็ทำการเก็บวัตถุพยานนะคะเพื่อที่จะไปตรวจสอบเพิ่มเติมรวมทั้ง ดี เอ็น เอ และวางกำลังเกือบสามสิบนายตรึงกำลังเอาไว้โดยรอบใกล้จุดปะทะเพราะเชื่อว่าตัวในแป้งเนี่ยน่าจะอยู่ใกล้บริเวณพื้นที่แห่งนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้เราจะเห็นภาพปฏิบัติการทางอากาศนะครับเฮลิคอปเตอร์เนี่ยสลับขึ้นลงขนส่งเสบียงและกำลังพลไปสนับสนุนกำลังหลักที่ยังอยู่บนเทือกเขาบรรทัดที่ยังคงปักหลักแล้วก็กระชับเส้นทางหลบหนีของนายชวลิตครับส่วนภาคพื้นชุดปฏิบัติการตชดที่สี่สามสี่กว่ายี่สิบนายและตำรวจจังหวัดพัทลุงตรังและภูธรภาคเก้าก็ทยอยขนเสบียงรวมถึงอาวุธหนักครบมือลงเรือจากขอบอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างตำบลตำโหมดนะครับไปสนับสนุนฐานปฏิบัติการชั่วคราวเพื่อที่จะไปเก็บหลักฐานจุดปะทะกับนายแป้งนะครับ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคาดว่านายแป้งน่าจะยังอยู่รอบบริเวณที่ปะทะนั่นแหละครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้วางกำลังล้อมพื้นที่ในป่าเขตรอยต่อทั้งจังหวัดพัทลุงและจังหวัดตรังเอาไว้ครับ
ก็เราล้อมอยู่นะเราก็ยังคิดว่าเขาไปไหนไม่ได้นะเพราะเราปิดทุกทางไปแล้ว
ครับ ครับ เบื้องต้นคาดว่าทางตัวของเสี่ยแป้งน่าจะอยู่จากรัศมีที่จุดปะทะเนี่ยน่าจะสักกี่กิโล
โอ้โหพื้นที่มันเป็นพื้นที่ไม่ได้เป็นพื้นที่ราบเราก็ตอบไม่ได้มันจะเป็นพื้นที่ลาดชัน
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือนายก็ให้ประชาสัมพันธ์หน่อยว่าถ้าหนีออกไปข้างนอกเนี่ยให้ชาวบ้านช่วยแจ้งให้หน่อย
สิบสี่
สอดคล้องกับหลักฐานภาพปฏิบัติการของเฮลิคอปเตอร์ติดกล้องอินฟราเรดตรวจจับความร้อนค่ะที่มีรายงานว่าพบความเคลื่อนไหวคล้ายคนพร้อมอาวุธปืนในพื้นที่ใกล้จุดปะทะประมาณ สอง กิโลเมตร เช่นเดียวกับการปรับกำลังเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญการเดินป่าเข้ามาเป็นกำลังเสริมนะคะ อย่างชุดเจ้าหน้าที่ชุดแดนไทย ห้าสี่ เพื่อมาร่วมปฏิบัติการในครั้งนี้ด้วยค่ะ
พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับบอกว่าได้มอบหมายให้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ลงพื้นที่ประสานงานตำรวจ และอยากจะสื่อสารไปถึงครอบครัวผู้ต้องหานะครับขอให้มอบตัว ยอมรับว่ากรณีที่นายชวลิตจุดเริ่มต้นความบกพร่องมันมาจากผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ระดับล่างเป็นผู้ควบคุมตัวผู้ต้องหารายสำคัญไปยังนอกพื้นที่เรือนจำแต่ว่ากลับปล่อยให้ผู้ต้องขังหลบหนีนะครับซึ่งในส่วนตัวเนี่ยจะลงพื้นที่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับก็คือวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ไปติดตามสถานการณ์เชื่อว่าสุดท้ายจะมีข่าวดีครับหวังว่าจะไม่เกิดการวิสามัญฆาตกรรมเนื่องจากว่าต้องการจะจับเป็นแล้วก็นำมาสอบปากคำถึงขั้นตอนในการหลบหนีครับ